อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอดกาลัลลอฮุตะบาระกะวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกาอิลีน วะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอะลาวนะอินกุนตุมมุมินีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเป็นเจ้าแห่งเราจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับ เล็กๆน้อยๆกับแต่ละวันซึ่งอัลลอฮฺได้ให้เรามาเยอะแยะเหลือเกิน เราได้ปฏิบัติการทั้งในแง่คอร์รัปชัน ในแง่ทำลายเวลา เล็กๆน้อยๆเราลองมาหยุดคิด หยุดวิเคราะห์ หยุดฟังแง่คิดเรื่องใกล้ๆตัวเพื่อนำเอาไปคุยนำเอาไปพูดกับคนในบ้านเรา กับสมัครพรรคพวกที่เราชอบนั่งคุยกันตามศาลาท่าน้ำขอเวลาเพื่อเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าไปแทรกบ้างได้ไหม เราใช่ไหม ที่สามารถนำเอาไปพูดได้ เราทำได้ใช่ไหมถ้าเราไม่ทำเราคือคนผิดใช่ไหม ครับ เป็นอิสติฟาม เป็นคำถามที่รอคำตอบจากเราท่านทั้งหลายทุกๆคน วันนี้เรื่องใกล้ๆตัวเราอยากจะพูดถึงเรื่อง เอียติยาตฟาวาติตออัต นั่นก็คือคุ้นเคยกับการเสียโอกาส คุ้นเคยกับการเสียโอกาส อัลลอฮุอักบัร จริงๆแล้วไอ้คนที่คุ้นเคยเนี่ยอย่างเช่นในช่วงละหมาดตะรอเวียเนี่ยบางคนนี่คุ้นเคยมาก กับการที่จะยืนขึ้นละหมาดใน ในในช่วงต่อไปของแต่ละรอกะอัต หลังจากอิหม่ามอ่านฟาติฮะห์ไปจนจบแล้ว หรืออิหม่ามจะรอเกาะแล้วอย่างนี้เขาเรียกอิอติยาต คุ้นเคยกับการเสียโอกาส ทำไมไม่คิดที่จะตักเบ็ดพร้อมกับโต๊ะอิหม่ามแม่ ไอ้พวกเหล่านี้นะมันไม่พอเพียงแค่ว่ามันไม่ขึ้นตักเบ็ดพร้อมกับโต๊ะอิหม่ามนะ ใครที่ขึ้นพร้อมกับโต๊ะอิหม่ามเนี่ยมันอุตส่าห์เอาปากมันไปพูดกับเขาอีกไปบอกกับเขาอีกบอกโอ้โหเก่งจังเลยนะอิหม่ามขึ้นเป็นขึ้นทีเดียว ทำไมอ่ะท่านจะเก่งอย่างเขาบ้างไม่ได้หรือไง ผมแปลกใจจริงๆว่าทำไมเวลานี้จึงแข่งขันกันเรื่องชั่วๆอย่างนี้ใครจะทำดีหน่อยก็ถูกกันกีดกันถูกกีดขวางถูกเราะหน้าแข้งถูกเลื่อยขาเก้าอี้อะไรต่างๆประมาณนั้น อย่าไปอีนังขังขอบอย่าไปยี่ระกับมันเลยครับปล่อยมันไปเถอะ ท่านทั้งหลายครับ ทำไมจึงปล่อยให้ตัวเองคุ้นเคยกับการเสียโอกาส อาดามุตตะฮัสซุร อาลาฟาวาติตออาต ไม่ได้เคยเสียอกเสียใจเลยกับการที่ตัวเองเนี่ย เสียโอกาสในการที่จะทำความดี เสียโอกาสในการที่จะตักเบ็ดพร้อมกับอิหมัม เสียโอกาสในการที่จะขึ้นไปบนมัสยิดก่อนเสียงอิกอมะห์ดังขึ้น เสียโอกาสในการที่จะร่วมกันยืนศอลาวาตให้แก่ท่านนบีก่อนที่จะเดินลงจากมัสยิด เสียโอกาสอะไรอีกมากมายก่ายกองไม่เคยมีความรู้สึกว่าตัวเองเสียโอกาสเลยเลย ไม่เคยเสียใจเลยเลย กลับมีความรู้สึกปลื้มใจด้วยคำไป บางคนละหมาดได้วักตูสองวักตูลงมานั่งรอข้างล่าง กลับมีความดีใจว่าตัวเองไม่ต้องละหมาดสบายไม่ต้องก้มๆเงยๆอยู่เยอะแยะ ผมพูดได้เป็นครับเรื่องเหล่านี้เพราะว่าเคยมีความรู้สึกอย่างนั้นมาก่อนแล้วก็ยังเห็นพี่น้องของเราณวันนี้สนุกสนานแล้วก็มีความชื่นชมกับความไร้ ไร้เอ่อไร้ศักดิ์ศรีของตัวเองนั่นก็คือการคุ้นเคยกับการเสียโอกาสด้วยความรู้สึกที่ปลื้มอกปลื้มใจภูมิอกภูมิใจอะไรประมาณนั้น ท่านทั้งหลายครับอะดะมุตตะฮัสซุรอาลาฟาวาติตตออาตไม่ได้มีความเสียอกเสียใจเลยกับไม่มีกับการที่ไม่มีโอกาสได้ทำตออัต เยอะแยะนะครับไม่ใช่เพราะไม่ใช่เฉพาะเรื่องนั้นอย่างเดียว บ้านอยู่ใกล้มัสยิดไม่ไปละหมาดที่มัสยิด นี่ก็เป็นการ ไม่แสดงความเสียใจเลยกับโอกาสที่จะได้รับในสิ่งที่ดีกว่า ไม่เคยเสียใจเลยแถมยังบอกว่ายังไงกูอยู่บ้านกูก็ละหมาดนะอัลลอฮฺอักบัร ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะ เราไม่ได้กำลังพูดว่าท่านไม่ละหมาด แต่กำลังพูดว่าท่านไม่เสียใจกับโอกาสที่ท่านจะทำได้ดีกว่าที่ท่านทำอยู่กระนั้นหรือ ท่านไม่เสียใจเลยหรือ บางคนนี่พอเราพูดอย่างนี้กูทำนี่ก็บุญนักหนาแล้ว กลับเป็นอย่างนั้นไปอีกแล้ว ชีวิตจะเอาอย่างนั้นเหรอ ฟะตะจิต เราจะพบว่า มุสลิมยาฟูตุฮุสซุนนะอัรรอบิตะ พบคนเยอะแยะมาละหมาดบางทีแต่ละหมาดรอวาเตบไม่เอา อย่างละหมาดรอรอวาเตบก่อนซุโบฮ์ ผมนี่ตั้งแต่รู้มานะครับรอกอาตากอบลัลฟัจรคอยรุมมินัดดุนยาวะมาฟีฮาสองรอกอัตก่อนซุโบฮ์นั้นน่ะดีกว่าโลกดุนยาแห่งนี้ทั้งหมดนับตั้งแต่วันนั้นวันที่รู้มายังไม่เคยขาดละหมาดสุนัตสองรอกอัตก่อนซุโบฮ์เลยแม้แต่ครั้งเดียว ท่านทั้งหลายครับ เพราะจะถือว่าเป็นการเสียโอกาสอย่างมากมายเลยทีเดียว พลานิสงส์คอยรุนมินัดดุนยาวะมาฟีฮาดีกว่าโลกแห่งนี้ทั้งหมดนะครับ แต่ทำไมล่ะเราจึงปล่อยให้โอกาสต่างๆเหล่านั้นต้องสูญไป เราทำไมจึงปล่อยความคุ้นเคยกับการเสียโอกาสต่างๆเหล่านั้น อย่างนี้แหละที่กำลังพูดกันถึงอ่ะว่ายะติยัต เป็นการสร้างอุปนิสัยสร้างสันดานที่ไม่ดีให้เกิดขึ้นแก่ตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งละหมาดรอวาติบ บางคนนะสู้ไปยืนนะ ไปยืนรออิหมัมละหมาดแล้วทำไมไม่ละหมาด แปลกใจจริงๆศึกษาให้รู้ดิครับว่าตอนไหนมีรอวาติบก่อนมีหลังตอนไหนมีสองตอนไหนมีสี่แล้วก็ทำซะ บางคนบอกจะไปทำทันได้ยังไงอิหมัมเดี๋ยวก็ขึ้นมาแล้วคุณทำไมไม่ขึ้นก่อนเล่าขึ้นไปก่อนดิครับไม่มีอิหมัมที่ไหนหรอกอาซานแล้วก็ตักเออก็มัดเลยอ่ะเขาก็ให้เวลาทั้งนั้นน่ะ ในจังหวะอย่างนั้น ท่านทั้งหลายที่เคารพครับรับเอาความผิดไปไว้ที่ตัวเราบ้าง แล้วเราก็แก้ไข อย่าเอาแต่เรื่องถูกอย่างเดียวแล้วก็เรื่องผิดเป็นของคนอื่นถ้าเป็นอย่างนี้ท่านจะไม่มีโอกาสได้ตะวัดพ้นเพราะท่านไม่คือคือคนไม่มีความผิดเลยมองไม่เห็นเลยว่าความผิดมีอยู่ที่ตัวเองแล้วจะไปตะวัดกันเมื่อไหร่นะครับ ท่านทั้งหลายครับเราผิดและกันคนอื่นถูกให้หมดแล้วเราจะเป็นคนที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด ท่านทั้งหลายครับ เราเนี่ยไม่เสียดาย ผมกำลังจะพูดถึงอีกประเด็นหนึ่ง ไม่เสียดาย ต่อโอกาสที่เราจะได้ทำความดีเราไม่เสียดายไม่ได้ละหมาดรอวาเตบไม่เสียดาย ไม่ได้วีริตอยู่กับอิหมัมไม่เสียดายไม่ได้ร่วมศอลาวาตหลังจากละหมาดพร้อมกับอิหมัมเราไม่เสียดาย แต่เราอิจฉา มันรวมกันได้ยังไงสองประโยคเนี่ย เราไม่เสียดายแต่เราอิจฉาคนทำ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ท่านลองนึกดูสิครับผมว่าที่ตัวท่านก็พอหาได้นะท่านไหนครับท่านที่กำลังฟังอยู่นะท่านนั่นแหละครับไม่ต้องไปมองคนซ้ายคนขวา ท่านเคยบ้างไหมท่านไม่เสียดายที่ท่านไม่ได้ละหมาดรอวาติบ และในขณะเดียวกันท่านเคยอิจฉาคนที่ละหมาดบ้างไหม แม่มันมันละหมาดเราไม่ได้ละหมาด เราไม่เสียดายแต่เราอิจฉาผมว่าไอ้คำสองคำนี้มันรวมอยู่ไม่ได้นะนอกจากกับคนที่มีสันดานคุ้นเคยกับการเสียโอกาสจริงๆอ่ะจึงจะมีความรู้สึกได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันไม่เสียดายด้วยแล้วก็อิจฉาด้วย นี่ผมนั่งพูดแล้วก็คิดไปด้วยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคนเราถ้าไม่เสียดายนี่ไม่อิจฉาหรอกครับ คนเราถ้าอิจฉาก็ต้องมีความเสียดาย ดังนั้นสองอย่างนี้มันจะอยู่ด้วยกันนี่ผมว่ามันเรื่องตนากุฏ มีได้ไหมครับเป็นด้วยตายด้วยอยู่ในเวลาเดียวกันจมด้วยลอยด้วยอยู่ในเวลาเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้ แต่มันก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีมีมีขวัญที่คุ้นเคยกับการเสียโอกาสหรือละเลยเวลาสำคัญสำคัญหรือเอียติยัตฟาวาติตออาตตามที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ในช่วงต่อไปเราจะได้พูดกันถึงเรื่องสาเหตุที่ทำให้เราต้องเลินเล่อ ต่อการทำอิบาดัตมีอะไรอยู่บ้าง อย่างหนึ่งจากหลายๆเรื่องนั้นขอพูดไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้ติดตามก็คืออัตตดันนุสตดันนุสนี่แปลว่าทำให้เปื้อนทำให้มัวหมอง คือปล่อยตัวไป เปื้อนไปแปดไปสกปรกกับสิ่งซึ่งมันเป็นข่าวโลกีมันเป็นมะซียัต ปล่อยตัวให้ไปแปดเปื้อนกับมะซียัต ปล่อยตัวให้ไปแปดเปื้อนกับสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ชอบ อย่าไปนึกว่ามัสยิดก็คือซินามัสยิดก็คือดอกเบี้ยมัสยิดก็คือลักขโมยอะไรก็ได้ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ชอบนะมัสยิดทั้งนั้นแหละ และอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กหรือบาปใหญ่เมื่อทำไปแล้วนะเรียกว่าทรยศอัลลอฮ์ทั้งนั้นแหละนั่นคือสิ่งที่เราจะได้นำเอาเรื่องใกล้ๆตัวอย่างนั้นมาพูดกันบ้างในครั้งต่อไป สำหรับครั้งนี้ขอความรักความปรารถนาดีจากอัลลอฮ์พระเป็นเจ้าแห่งเราจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์